สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้มาส่งงานสระว่ายน้ำนะคะ บ้านลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะ คุณราตรีค่ะ ที่จังหวัดระยองนะคะ วันนี้ เป็นสระ skimmer นะคะ ปูด้วยกระเบื้อง คอตโต้ค่ะ อันนี้เป็นคอตโต้สีกลางนะคะ กระเบื้อง คอตโต้ ก็จะมีโซนสระเด็กนะคะ อันนี้เป็นโซนที่นั่งสระเด็กแล้วก็จะมีสระผู้ใหญ่ น้ำก็จะออกมาสวยใสแบบนี้เลยนะคะ โอ้ยใสมากเลย แล้วก็มีหัวนวดจากุซชี่ของเราด้วยค่ะ หัวนวดจากุซชี่แรงๆนะคะ แรงมากจริงๆนะคะ3หัว แรงมากเลย เอาไว้นั่งผ่อนคลายได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือจะผู้ใหญ่นะคะ มานั่งที่สระเรานะคะ ผ่อนคลายจริงๆค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากได้สระ อยากทำสระว่ายน้ำกับเรานะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านเลย วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆบ้านคุณราตรีนะคะ สวัสดีค่ะ